สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ม็อบเข้าใกล้ทำเนียบ ประชิดเจ้าหน้าที่ จี้ยกเลิกพรบควบคุมการรวมกลุ่ม มวลชนเคลื่อนขบวนเดินเท้าจาก ยู เอ็น มายังทำเนียบ จี้ยกเลิกพรบควบคุมการรวมกลุ่ม เผชิญเจ้าหน้าที่ที่เชิงสะพานชมัยมรุเชฐ ตั้งตู้คอนเทนเนอร์ กางรั้วลวดหนามกั้น เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกา วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการชุมนุมของคนหลากหลายกลุ่ม เคลื่อนขบวนเริ่มเดินเท้าเป็นแถวยาวออกจากสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ประเทศไทย ถนนราชดำเนินนอก ผ่านแยกเทวกรรม ไปยังแยกนางเลิ้ง ปลายทางคือทำเนียบรัฐบาล เพื่อเรียกร้องหยุดมรดกคสช.และยกเลิกพรบควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชนทุกรูปแบบ ซึ่งตลอดทางมีการตะโกนให้ยกเลิกพรบรวมกลุ่ม และขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยมีตำรวจมาดูแลการจราจร เนื่องจากบางเส้นทางที่ใกล้เคียง ยังมีการสัญจรอยู่ทั้งนี้พบว่าสะพานชมัยมรุเชฐ แยกพาณิชยการ มีการตั้งตู้คอนเทนเนอร์และรั้วลวดหนาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่ตรึงกำลังรับมือกับกลุ่มมวลชน ซึ่งในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมา มวลชนแนวหน้าเริ่มเคลื่อนเข้าใกล้แนวเจ้าหน้าที่ แต่ยังเว้นระยะห่างอยู่พร้อมมีการปราศัยบนรถติดเครื่องขยายเสียงโจมตีรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จากปัญหาต่างๆ และเรียกร้องให้รับฟังพูดคุย ไม่ใช่การนำเอาตู้คอนเทนเนอร์และลวดหนามมาขวางกั้น ในช่วงหนึ่งมีการประกาศจากรถเครื่องขยายเสียง ได้รับแจ้งว่ารัฐมนตรีจะลงมาเจรจารับหนังสือ จึงขอให้เจ้าหน้าที่นำแผงกั้นและรั้วลวดหนามออกเพื่อเปิดทางให้นายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมารับหนังสือและพูดคุยกันต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ตัวแทนผู้ชุมนุมอยู่ระหว่างการเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเจ้าหน้าที่ขอให้มวลชนถอยห่างออกจากแนวรั้วของเจ้าหน้าที่ พร้อมที่จะเอาลวดหนามออก แต่ยืนยันว่าไม่สามารถนำรั้วออกได้ ขณะที่วันนี้ทำเนียบรัฐบาลมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.โดยเลื่อนมาจากวันอังคาร เนื่องจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการประชุมพิจารณาอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ